สวัสดีค่ะ We go together ไปด้วยกัน และพี่ๆกลุ่มอาวุโสโอเค วันนี้เราจะพาไปพิชิตยอดผาตัด อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
นะคะรถน้องนายยางรั่วนะคะ
อ้าวลูกปืนแตก
ก็ นี่ค่ะ
ปืนแตก
แวนร้านก็ได้
ลูกปืนแตก
ปืนแตก
เออลูกปืนข้างหลังด้วย นี่ไงไอ้นาย
อ่า
เปลี่ยนเลย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยลูกปืนแตก
เอายังไงเนี่ย
อ่าแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้ We go together นะคะ เปิดคลิปที่ผาหัวสิงค่ะ ตอนนี้เราอยู่ พี่ต้นนะคะ พี่หมีโดดนะคะ
พี่หมีพี่หมีพี่หมีวันนี้พี่หมีพามันัพาจะพาพี่หมี
พี่หมีคร บ
อันนี้พี่ต้นกาแฟเย็นนะคะ
ไปโดด โน่นโน่นโน่นพี่โก้พี่โก้
พี่โก้เลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่โก้สายวาร์ปพี่โก้สายวาร์ป
วันนี้เรามาถึงมืดแล้วนะคะ
กำลังทำกับข้าวอยู่ครับ ไม่รู้มีอะไรกินเขาบอกมันมีสมุนไพรด้วยนะ
วันนี้พ่อครัวกำลังทำกับข้าวอยู่ค่ะ
ไม่แล้วพี่พี่
มีสมุนไพรกินด้วย
พี่อะไรพี่เต้ยพี่เต้ยเต้ย
ตอนนี้อากาศอากาศที่ภูทับเบิกนะคะ
สิบสี่แล้ว
สิบสี่องศาค่ะ
มันจะไปถึงไหนเนี่ย
ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะกำลังดี
สิบเอ็ดนะตีสามตีตีสามนี่สิบเอ็ดนะ
โอ้โหเข้าเข้าก่อนใช่ไหม
ลง ตีสามลงไปสิบเอ็ดอ่ะ
เดี๋ยวเราจะจับฉลากว่าใครได้อาบน้ำก่อนนะครับ
เดี๋ยว เราจับภาพไปที่พ่อครัวนะคะว่าพ่อครัวกำลังทำกับข้าวอะไร
ผมไม่มีให้อาบมาดูด้วย
ให้อาบ
ครับ ออมออมไก่ ครับผม โอเคครับ นี่ดูฝีมือครับ ดูดูกูใกล้ๆครับ สีสันน่าทานมากเลยนะครับ
จอดเลยจอดเลยจอดหน่อยจอดหน่อย
กินไม่ได้ก็ต้องกินใช่ไหมครับ โอ้ยสุดมากครับ อยากจะบอกว่ากลิ่นเนี่ยอยากให้เข้าไปในกล้องมากเลยนะครับมันหอมมาก ดูดีมากเลยนะ มันเลยหม้อนี้อะไรครับหม้อนี้
พี่การคะวันนี้ทำเมนูอะไรคะพี่
หม้อนี้ข้าวสวยอ่อมไก่ครับอ่อมไก่ไก่
อ่อมไก่ค่ะ
อันนี้ข้าวสวยนะครับ
อันนี้ข้าวสวย
ไม่ใช่ข้าวหล่อนะ
เอ๊ะ
อ่าห้าหนึ่งสองสาม
อ่า
นี่
นี่
กำลังดมกำลังดม
เด็กๆหลายคนยังไม่รู้นะคะ
นี่อ่ะดม
นี่นะคะ วิธีการหุงหม้อแบบชาวแคมป์นะคะ
ใช่ จะเป็นสามกษัตริย์ ข้างล่างไม่ โอเคสวยงามสวยงาม
วิถีชาวแคมป์นะคะ หนูๆน้องๆนะคะ เราอยู่กันแบบง่ายๆนะคะ
อ๋อเปิดเบียร์ครับผม อ่อมไก่อ่อมไก่
ส้นคอมแบบดีๆนี่เอง
ดูนะครับเอากลิ่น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 เข้ากล้องไปกลิ่นเข้ากล้องไปเออ
อ่า เรียกกินเข้ากล้อง รีวิวนะคะ อืมสมชื่อน้องวิวจริงๆ
มาแล้วครับสมุนไพรของเรา นั่นคือ ผักกาดจอหรือกวางตุ้งนั่นเอง เมื่อไก่เริ่มจะอ่ะเสียงเสียงเชฟมา เชฟเอียนครับวันนี้เชฟเอียนจะทำอะไรครับผม เอาละครับเสิร์ฟมาแล้วหนึ่งช้อนไม่พอครับผม
สองช้อน
สองช้อนผ่านไปแล้วค่ะ
สองช้อนแล้วครับเหลือเวลาอีกสิบห้านาทีครับผม
นี่นะคะ
สี่แล้วครับผม
ขยับไปข้าวเหนียวเลย
เป็นไงล่ะ
นี่นะคะ พ่อครัวของเราทุกทริปนะคะ ไปทริปไหนต้องเจอพี่การนะคะ แล้วก็พี่อั๋นนะคะ
พี่การนะครับ ไม่ใช่พี่การนะครับ
พี่การ
ไม่ใช่พิการ
พี่การนะคะ แต่ทริปไหนค่ะพี่การนะคะ เราจะไม่มีเมนูอร่อยๆอย่างนี้เลยนะ เราจะได้กินแต่มาม่านะคะ แล้วก็พี่อั๋นนะคะนี่
ดูดีมากเลย
<laughs>
อุตส่าห์แบกขึ้นมานะครับเนี่ย
ตามไปกินได้นะคะที่ชัยนาทนะคะ ร้านโจ๊กนะคะ
ร้านโจ๊ก ต้องเน้นด้วยว่าร้านโจ๊กด้วย
<laughs>
มีชื่อร้านไหมมีชื่อร้านไหม
มีชื่อร้านไหมคะพี่อั๋น
โจ๊กหมูรสเด็ด
โจ๊กโจ๊กหมูรสเด็ดนะคะ
พิกัดพิกัดตั้งอยู่ แถว แถวไหน อนุสาวรีย์ สันบุรีชัยนาทนะครับโอเคอย่าลืม
สันบุรีชัยนาทนะคะ
เอ่อ
ตอนนี้เราให้โฆษณาครับเราให้โฆษณา
พ่อคุณสัน
พ่อคุณสายนะครับโอเค
ค่ะ พี่นนท์
สวัสดีครับผมชานนท์นะครับ ขนาดเรียนปโทแล้วก็ได้ขนาดนี้ครับ
ค่ะ <laughs>
ขนาดเรียนจบปโทแล้วได้ขนาดนี้ครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นผาตัดกัน นี่นะคะ
เนินรับแขก
เฮ้ย เสียวทางซ้ายยังไม่ได้เสียวอะไรเลยอ่ะ
อืม ลายเขาเป็นอย่างนี้เราค่อยเอฟขึ้น
ขวามันติดซอกพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
ไอโย พี่พี่หญิง เดินเดินขึ้นไปก่อนนะ
ว่ะ ขอทำใจแป๊บเดียวนนท์
มีคนบอกลายอยู่ไปค่อยๆไต่ ทีละคัน
ทำใจแป๊บ
ฮะ มันหลอกตาใช่ป่ะ ใช่ค่ะพี่อานนท์อะ เอาวะ ลองดู
เอาเรื่องอยู่
ตรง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 อย่ายุดตรงตรง ตรง ตรง ตรงตรง ตรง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 ไปไปไป
ขับให้พี่เทพเลยนะ
โอ้ใจมันได้เว้ย
ไปส่งส่งคันเร่งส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 ่งมาส่งมาส่งมา
โอ้ เอา
ไปเลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่ ขึ้นนี้เลย ไป
ต่อไปต่อไปต่อไปช่วยหน่อย
เอา เอา เลยเลยเลยเฮ้ยเฮ้ย
ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊ม
ขึ้นไปนู่นเลย
ครับ
ใจเย็นใจเย็น
เย้
เดี๋ยวรถรถใหญ่ ขึ้นมายัง
ไหวไหมไหวไหมพี่หนึ่ง เลย จะขึ้นก็ได้จะลงก็ได้ ค่อยๆพี่ค่อยๆ เอาพี่อานนท์ น้องหลินตามหลังอยู่ เป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ <laughs> จ้า
น้องเหลนเปิดด้วยมันเปิดดีกว่า
ฮะ
เหลนเปิดเลย
จะดีเหรอพี่
ดีตรงนี้ไม่แห้งเลย กำลังจะเละเทะกันนี่
ได้หมดได้หมดโอ้โอ้โอ้ โอ้ ค่อยๆค่อยๆพี่ระวังเลื่อน เป็นไงเป็นไง โอ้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 ท่านท่านประยุทธ์ลงข้างล่างเลยท่านประยุทธ์
อะไรอ่ะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีลูก <laughs> อ่า เอาอีก ฮึบ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออ
ตั้งล้อตรง
ยกยกหน้าข้ามฝั่ง
วู้โดเรมอน
ไอ้กองฐานี่ขึ้นตรงเนี้ย คนเดียวเลยคือเกียร์หนึ่งแล้วนะ
จอดพักกันแป๊บนึง
แล้วมันตีลังกา แม่งติดติดสติ๊กเกอร์ข้างหน้าตีลังกา
ชิวๆ
หายังไงเนี่ย ไม่ส่ง
มีแก๊ปลงอยู่ข้างล่าง
ใครใครสั่งตีมือหัก
พี่ลงก่อนรถไม่ไหวแล้ว
โอเค
พี่เก่งขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวเราติดจ้า
เสียหลัก เดี๋ยวผมถอยก่อน เดี๋ยวผมค่อมถอยก่อนไหม
เอาเอาตั้งตั้งอย่างนี้นะ มันด้วย
เดี๋ยวผมขึ้นไปตรงนู้นก่อน
ขึ้นมาเลยเดี๋ยวให้พี่พี่เทพขึ้นขึ้นไป
ถอยยัง
ไปเลย ไม่ไปวะเอ้ยขึ้นมาได้ไง
ใกล้หมดยังเนี่ยใกล้หมดยัง
ยัง
อีกเยอะไหม
เยอะ เป็นยะแล้วเป็นแล้วก็เป็นเนิน สุดท้าย วี พี
โอ้
อย่างเงี้ยอีกก็ ก็สองเที่ยว ก็ วี พี
โอ้โห
เมื่อกี้ได้ขึ้นรถกระบะไปเลย
เพราะว่าอยู่แต่พอดีว่าเดี๋ยวกลัวว่าเขาไม่รู้เลยเดี๋ยว เดี๋ยวจะ
บิวมาแล้วไปแล้วไม่รอแล้วได้ บิวมาแล้ว รถไม่มีกำลังตกเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะใจเดียว
บอสบอสบอส
เย้ โอ้
โอ้